สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ LINK Club on Air นะครับ ผมโน้ตวรพงศ์นะครับ โดยในวันนี้นะครับ เราก็จะมีหัวข้อพิเศษเกี่ยวกับทางเลือกการทำประกันสุขภาพ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าณปัจจุบันนี้นะครับ ประกันสุขภาพนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับ การเจ็บป่วยนะครับ หรือโรคภัยไข้เจ็บ มันไม่เลือกเวลานะครับ ไม่เลือกเพศ ไม่เลือกอายุนะครับ มันสามารถมาได้ทุกเมื่อ เพราะฉะนั้นนะครับ การวางแผนประกันสุขภาพจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ โดยในวันนี้นะครับ ผมจะมาแตะการวางแผนประกันสุขภาพว่ามันมีทางเลือกอะไรบ้าง 3 ทางเลือกนะครับ ผมจะไล่ไปทีละทางเลือกเลยนะครับ ทางเลือกที่1นะฮะ เราซื้อประกันสุขภาพพ่วงกับตัวประกันหลัก คือประกันสุขภาพกับประกันหลักเนี่ยมันถ้านึกภาพไม่ออกนึกถึงขบวนรถไฟนะครับ ประกันหลักนั่นคือจะเหมือนหัวจักรรถไฟ ส่วนประกันสุขภาพเนี่ยมันจะเหมือนตัวโบกี้นะครับ มันจะต้องมาด้วยกัน โดยแบบที่1เนี่ยเป็นแบบที่พี่ๆทุกท่านเนี่ย นิยมขายกันอยู่แล้ว แล้วก็ลูกค้านิยมซื้อก็คือแบบผมขอยกตัวอย่างเป็นแบบ 20 Pay Life แล้วกันนะครับ ก็คือเป็นแบบสัญญา 20 ปีนะครับชำระเบี้ย 20 ปีคุ้มครองตลอดชีพ บวกกับสัญญาสุขภาพ อันนี้คือ option ที่1นะครับ option นี้เนี่ยลูกค้านะครับชำระเบี้ยไป 20 ปี ใน 20 ปีนั้นอาจจะไปจบในปีที่ลูกค้าเกษียณพอดี พอถึงในเวลานั้นเนี่ยลูกค้าก็ไม่ต้องชำระเบี้ยหลักแล้ว แต่ว่าเบี้ยที่เป็นประกันสุขภาพเนี่ยลูกค้าต้องชำระอยู่ แต่ปัญหาไม่อยู่ตรงนี้ครับ ก็คือว่าด้วยเบี้ยประกันสุขภาพ สัญญาสุขภาพเนี่ยมันเป็นเบี้ยที่แพงขึ้นตามอายุ เพราะฉะนั้นอีก 20 ปีผ่านไปเนี่ยลูกค้าอาจจะเกษียณแล้ว หรืออาจจะรายได้น้อยลง หรืออาจจะไม่มีรายได้นะครับ เนื่องจากเกษียณ มันทำให้เขาเรียกว่าความสามารถในการจ่ายเบี้ยตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาได้ มันจะเข้าทำนองคำที่ว่าตอนจ่ายไม่ได้ใช้ ตอนจะใช้ไม่ได้จ่าย แต่ว่าการทำลักษณะ option ที่ 1 แบบนี้นะครับ มันก็มีข้อดีนะครับ ข้อดีของมันมี 3 ข้อนะครับ ก็คือการทำประกันลักษณะนี้ 1 เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนนะครับ อย่างที่2เนี่ยเบี้ยเริ่มต้นไม่แพง หมายความว่าอะไร หมายความว่าเบี้ยประมาณหมื่นต้นๆนะครับ 20,000 30,000 ก็สามารถทำได้อย่างสบายๆ แต่สิ่งที่มันเป็นข้อเสียก็คือว่าเบี้ยประกันสุขภาพมันแพงขึ้นตามอายุ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงวันที่ลูกค้าเกษียณ การที่ไม่ได้เตรียมการไว้ก่อนนะครับ มันทำให้ลูกค้าอาจจะไม่มีความสามารถในการจ่าย เบี้ยประกันสุขภาพที่แพงในอนาคต ยกตัวอย่างเช่น ผมอายุ 30 ผมอาจจะเริ่มทำ ในตัวเลือกที่ 1 ด้วยเบี้ยประกัน 20,000 แต่พอไปถึงอายุ 60 เชื่อไหมครับว่าการทำแบบนี้เนี่ยเราอาจจะต้องจ่ายเบี้ยเป็นแสนในตอนอายุ 60 ซึ่งหลาย ๆ ท่านเมื่อเกษียณแล้วครับทุกคนมีบัญชีอยู่ในหัวอยู่แล้วครับ คือมันมีแต่รายจ่ายเป็นแสน แต่มันไม่มีรายรับเข้ามา มันทำให้เกิดเขาเรียกว่าอาจจะไม่อยากจ่ายหรืออาจจะมีปัญหาได้ ต่อมาทางเลือกที่2นะครับ ทางเลือกที่2เนี้ยจะเป็นทางเลือกที่คนวางแผนเนี้ยค่อนข้างรอบคอบ เป็นการวางแผนล่วงหน้าในระยะยาวขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ก็คือว่าเป็นการซื้อประกันนะครับ บวกประกันสุขภาพนะครับ แล้วเงิน ส่วนที่เหลือก็นำเอาไปลงทุนในกองทุนรวม การทำลักษณะนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อที่ว่าลูกค้าเกษียณหรือรายได้น้อยลงเนี่ยไอตัวเงินลงทุนในกองทุนรวมที่มันโตขึ้นมาทุกๆปีนะครับ เขาก็จะนำเงินตรงนี้จ่ายกลับเข้าไปในระบบ คือดึงเงินจากกองทุนรวมมาจ่ายประกันสุขภาพที่แพงขึ้นในอนาคตนั่นเองงั้นการวางแผนแบบนี้เป็นการวางแผนในระยะยาว ข้อดีนะครับก็คือในเมื่อสามารถซื้อกองทุนได้นะครับ ในลักษณะนี้ก็คือจะสามารถเลือกการลงทุนได้หลากหลาย และสามารถมีโอกาสเรียกว่าสร้างผลตอบแทนได้ในอนาคต อย่างที่2ก็คือว่าคนที่ทำเนี่ยจะต้องมีความเข้าอกเข้าใจการลงทุนและกองทุนรวมพอสมควร ข้อดีข้อที่3ก็คือว่าเป็นการวางแผนระยะยาว หมายความว่าเขาวางแผนตั้งแต่ต้นจนจบแล้วว่าภาพออกมาจะเป็นยังไง ในยามที่เกษียณก็จะใช้เงินจากกองทุนนะครับเข้ามาจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพแทน ทางเลือกที่2นี้ก็มีข้อเสียเหมือนกัน ข้อเสียอันดับแรกก็คือว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยง คือคุณลงทุนในกองทุนรวมมันไม่ได้หมายความว่าจะการันตีผลตอบแทน หรือการันตีเงินว่า เงินคุณจะโตมหาศาลได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับ บางปีอาจจะบวก บางปีอาจจะติดลบ แต่ว่าถ้าตามสถิติแล้วการลงทุนในระยะยาวก็ถือว่าให้ผลตอบแทนที่พอสมควรนะครับ ข้อเสียอย่างที่2ของทางเลือกนี้ก็คือว่าคนที่ทำทางเลือกนี้นะครับจะต้องมีวินัยอย่าง มาก ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมาก ต่อให้ไม่ว่าเก่งแค่ไหน จะจบด็อกเตอร์มากี่ปริญญา แต่การรักษาวินัยในระยะยาวเนี่ยถือว่ายากที่สุด บางท่านอาจจะทำวินัยได้ใน 4-5 ปีแรก แต่ตอนนี้เรากำลังพูดถึงวินัยในอีกเขาเรียกว่า 20 ปีนะครับ ก็คือทำอย่างนี้ให้ได้ 20 ปีติดต่อกัน มาถึงทางเลือกที่ 3 นะครับ ลูกค้านะครับซื้อประกันแบบ Unit Link บวกสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพแบบ UDR ประกันลักษณะนี้จะมีความคล้ายคลึงกับแบบที่ 2 แต่ต่างกันตรงที่ลูกค้าจ่ายค่าประกันซื้อ Unit Link โดยที่ไม่ได้ซื้อกองทุนแยกออกไปต่างหาก เพราะว่าเงินที่ลูกค้าชำระเบี้ยส่วนหนึ่งเนี่ยจะถูกนำไปลงทุนในกองทุนรวมอยู่แล้ว มันเปรียบเสมือนเป็น 2 in 1 คือการทำลักษณะแบบนี้สิ่งที่จะช่วยลูกค้าได้นะครับ 1 เลยนะครับ เป็นการวางแผนประกันสุขภาพในระยะยาว ข้อดีคือว่ามันบังคับวินัยของลูกค้าให้มีการชำระเบี้ยอย่างสม่ำเสมอ คือลูกค้าเนี่ยจะได้รับจดหมาย แจ้งชำระเบี้ยทุกปี ก็คือเขาก็ต้องชำระทุกปี เป็นการรักษาวินัยระดับหนึ่ง ใน 3 ทางเลือกนี้เราก็บอกว่ามันเป็นทางเลือก ทีนี้มันก็ต้องรู้แล้วแต่ลูกค้า ถ้าลูกค้าบอกว่าฉันมีงบน้อย แต่ว่าประกันสุขภาพนั้นสำคัญ ท่านอาจจะไปเลือกทางเลือกที่ 1 ส่วนลูกค้าบอกว่าฉันก็มีเงินเยอะหน่อย สามารถนำเงินส่วนต่างเนี่ยไปลงทุนได้ และฉันก็มีความรู้เรื่องการลงทุนค่อนข้างดีมาก มีวินัยที่ดีมาก ก็อาจจะเลือก option ที่ 2 แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่มีเงินระดับหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าประกัน Unit Link มันก็จะแพงแบบกว่าประกันเขาเรียกว่าเบี้ยมันจะสูงกว่าแบบประกันทั่ว ๆ ไป ก็อาจจะเลือกแบบที่ 3 แล้วก็บอกว่าฉันไม่อยากไปวุ่นวายกับการลงทุน ไม่อยากจะมานั่งถอนเงินจากกองทุนเอง อยากจะให้ระบบมันทำงานให้ ก็ อาจจะมาเลือกในทางเลือกที่ 3 นะครับ ให้ระบบมันทำงานให้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทั้ง 3 ทางเลือกนี้เป็นการซื้อประกันสุขภาพ ซึ่งมีความสำคัญมากๆ ไม่ว่าลูกค้าจะเลือกทางเลือกไหนนะครับ ก็ขอให้พี่ๆตัวแทนนะครับ พยายามออกไปเพื่อให้ลูกค้าเลือกเพื่อมีความคุ้มครองสุขภาพ เพื่อตัวลูกค้าเองเพื่อครอบครัวลูกค้าเองนะครับ ถ้าใครนะครับชอบวิดีโอนี้กดไลค์สั่นกระดิ่งหรือ Subscribe ให้เป็นกำลังใจกับทีมงาน วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ